จะมีสิ่งนี้ในลาวมากๆ พี่น้องคะ รถอัดฟางนะคะ เว้าตรงๆ นะคะ แพรวาก็เพิ่งเห็นจากที่เฮ็ดนามาหลายผาหลายปีนะคะ พี่น้องคะ บ่เคยเบิ่งรถอัดฟางจักเทื่อ แต่มื้อนั้นนะทุกคน แรงบันดาลใจอีหยังนะ ไปดูรถเกี่ยวข้าว พอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วอยากรู้ว่าเขาอัดฟางด้วยวิธีไหน เพราะว่าบ้านแพรวานะทุกคน เวลาที่จะเก็บฟางนะคะ มาไว้ให้งัวให้ควายนะคะ กะต้องไปหอบเอาฟางหรือว่าเอาเฟืองที่เพิ่นพ่นข้าว เพิ่นตีข้าวแล้วอะ เอามาเก็บไว้นะทุกคน ด้วยการใส่รถไถนานี่แหละพี่น้องคะ และก็เอามาเก็บไว้นะคะ ซึ่งมีความฝันนะทุกคนว่าอยากจะมีรถอัดฟางซะเหลือเกิน เพราะว่าจะได้ใช้สะดวกสบาย เพราะว่าที่บ้านแพรวานะคะพี่น้องคะ หลักๆ นี่นะคะ คือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะ ซึ่งทั้งงัวและทั้งควายเนี่ย รวมๆ แล้วก็ประมาณ 20 กว่าตัวนะคะพี่น้องคะเนาะ ซึ่งอยากจะมีซะเหลือเกินนะคะ แต่วันนี้แพรวาจะขออนุญาตนะทุกคน รีวิวรถอัดฟางให้พี่น้องทางฝั่งลาวเบิ่งนะคะ ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดใด อีพ่ออีแม่เอ้ย มาเบิ่งนำลูกเด้อ แพรวาก็จะเบิ่งเป็นครั้งแรกคือกันนะทุกคนค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนี่นะคะ แพรวาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้ะ เอาจริงๆ นะคะพี่น้องคะ คือแพรวานั้นบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นจักเทื่อนะคะ ว่ารถอัดฟางเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ อ๋อ คือต้องอัดฟางตรงที่แบบว่ารถเกี่ยวข้าว พอเกี่ยวข้าวแล้วก็มาอัดฟางประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะ ซึ่ง เอ้า แพรวาหลงเข้าใจว่าคือเฮาพ่นข้าวแม่นบ่คะพี่น้อง พ่นข้าวแล้วทีนี้เฮากองไว้นะคะ เอาฟางอันกองไว้กับที่ ก็คือเราก็เอารถเนี่ยไปดัน ดันแล้วก็อัด อัด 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 อัดอยู่กับที่ ซึ่งมันบ่แม่นแบบที่แพรวาคิดเนาะ อันนี้คือก่อนอื่นนะทุกคน บ่อยากจะดราม่าเนาะ แพรวาเพิ่งจะมาเบิ่งคลิปรถอัดฟางเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะพี่น้องคะ บ่เคยเบิ่งจักเทื่อนะคะ เพิ่งจะเบิ่งครั้งแรกในชีวิต ซึ่ง ຕອນທີ່ວ່າຢູ່ບ້ານอะ ຈະໄດ້ຍິນຄົນໃນບ້ານເພິ່ນເວົ້າກັນວ່າ ໂອ້ຍ ລົດອັດຟາງນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ຍາກໃດ໋ ເວລາທີ່ເຮົາຈະໄປອັດຟາງເນີ້ຍ ກໍຄືເຮົາພົ່ນເຂົ້າແລ້ວຫຍັງນະພີ່ນ້ອງຄະ ก็คือเราจะมีกองฟางใหญ่ๆ เนาะ กองฟางใหญ่ๆ นะคะ และทีเนี้ยเราก็จะเอารถอะมาดัน ดันแล้วก็อัดฟาง อัดฟาง อัดฟาง แล้วมันก็จะออกมาเป็นมัดๆ นะคะพี่น้องคะ แต่แพรวามาเบิ่งคลิปเนี่ย ซึ่งมันแตกต่างกับสิ่งที่แพรวาได้ยินมา และกะที่แพรวาจินตนาการนะทุกคน อันนี้คือเพิ่นจะอัดฟางโดยการที่แบบว่าขับรถไปเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่ารถคือตอนนั้นหั้น อัดจากที่ว่ารถเกี่ยวข้าวนะทุกคน ที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ก็จะมีฟางอยู่ในไฮ่นานะพี่น้อง ก็คือจะอัดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ อันนี้ก็คือน่าจะหลายอยู่นะคะ น่าจะหลายพอสมควรเนาะ ซึ่งมันง่ายนะคะ เห็นแล้วก็แบบ เออ สุดยอดอะ อันนี้คือมันได้เยอะมากและมันก็แน่นมากค่ะ เฮ็ดให้ฟางเฮาบ่เสียเนาะ สุดยอดอะ ถูกรางวัลที่ 1 เด้อ โอ้ เก็บอย่างนั้นเลย อ๋อ อันนี้คือเครื่องเบาๆ ลูบไล้แล้วก็เก็บ เก็บ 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 แล้วก็อัดเลย เนี่ย คือสิ่งนี้คือแพรวาอยากจะมีมากที่สุด มากกว่ารถเกี่ยวข้าวทุกคนคะ เพราะว่าเป็นหยังคืออยากจะมีมากที่สุดนะ สำหรับคนอยู่ในเฮือนเนาะ หรือว่าพ่อแม่นะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นคิดว่า เชื่อเลยว่าถ้ามีรถอัดฟางนะทุกคน อยู่ในบ้านแพรวาเนี่ย ต้องดีมากๆ เลย เป็นหยังคือต้องดี เพราะว่าบ้านแพรวานะคะ มีคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายนะคะพี่น้องคะ หลายมากๆ เลย ที่บ้านแพรวานะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเยอะมากนะคะ เฮือนหนึ่งเนี่ย ขั้นต่ำเนี่ยประมาณห้าหกตัว แต่ละหลังคาเรือนนะทุกคน ผู้บางคนก็เลี้ยงแบบ โอ้โห เป็น 10 20 ตัวหรือ 30 ตัวนะ อันนี้คือสำหรับหมู่บ้านแพรวาเนาะ หรือว่าที่อื่นก็อาจจะมีหลายกว่าหั้นหรือเปล่าก็บ่แน่ใจนะคะ ยกตัวอย่างก็คือครอบครัวของแพรวาเองนะทุกคน ก็ประมาณทั้งงัวและก็ควายนะคะ ประมาณ 20 กว่าตัวนะคะพี่น้องคะ ซึ่งอยากมีมากๆ เพราะว่าหนึ่งคืออะไร เวลาที่เราพ่นข้าวเสร็จแล้วอะ เราต้องไปหอบฟางพี่น้องคะ ใส่รถอีแต๋นน่ะ ขนฟางนะคะพี่น้องคะ หอบเอา แล้วทีนี้มันบ่แจบเนาะ พอมันบ่แจบแล้ว งัวควายมันก็บ่สามารถที่จะกินได้ตลอดปี ซึ่งหน้าฝนน่ะ มันจะบ่สามารถกินได้อยู่แล้วพี่น้องคะ และมันก็อึดหญ้าเนาะ อึดหิวนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆ อะ อยากจะให้หน้าฝนน่ะ มันกินฟาง เพราะว่าคือที่บ้านแพรวาถ้าหน้าฝนนะ คือเขาจะไม่ปล่อยงัวปล่อยควายเลยนะทุกคน เขาจะปล่อยแค่หน้าแล้งเนาะ เพราะว่าเขาจะผูกไว้นะคะ ซึ่งอยากมีมากๆ ทุกคน คือเห็นแล้วแบบสุดยอด สุดยอดเลย ไอเดียล้ำลึกนะ เนี่ย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ พี่ๆ FC รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกน้องแพรวาด้วยนะคะ ว่าประมาณราคาเท่าไหร่เนาะ อันนี้คือคลิปนี้เขาก็ไม่ได้บอกราคานะคะพี่น้องค่ะ แพรวาก็เลยบ่ฮู้เนาะ นี่นะคะ แต่ดูจากเทคโนโลยี ดูจากการทำแล้วคือแบบล้ำแบบมากๆ เลยนะ โอ้โห คือสุดยอดอะ เนี่ย โอ้โห ดูสิ ได้เยอะมาก แป๊บเดียวอะ ซึ่งอัดแบบนี้มันจะได้แน่นนะคะทุกคน เชื่อเลยว่าถ้ามีรถอัดฟางนะคะ ไปรับจ้างอัดฟางเนี่ย อยู่ที่บ้านแพรวานี่ โอ้โห ได้เงินถึงขั้นรวยเลยนะ แพรวาเคยคุยกับเพื่อนอยู่ทุกคน คือตอนนั้นนะเนาะว่า ถ้าเรามีเงินกันอะ เขาก็บอกว่า คือเนื่องจากว่าเขาก็มาทำงานที่ไทยเยอะเนาะ มีอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะทำ คืออยากจะซื้อรถอัดฟางพี่น้องคะ เพราะว่าที่ลาวอะ หลักๆ เลยคือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันนะ แต่ว่ามันเป็นงัวแบบงัวพันธุ์น้อยนะคะพี่น้อง มันบ่แม่นงัวพันธุ์ใหญ่คือทางไทยเนาะ ขายก็จะบ่ได้ราคาปานใดนะ คือทางไทยเนี่ยเขาขายงัวเนี่ย คือตัวหนึ่งนี่เป็นหลายๆ หมื่นเลยนะทุกคน แต่ว่าบ้านแพรวานี่ <coughs> สูงสุดก็น่าจะประมาณหลักหมื่นนะ ถ้าเป็นวัวเนาะ หลักหมื่นทุกคน หรือหมื่นนิดๆ แต่ว่าถ้าเป็นควายนี่ก็จะแพงหน่อยนะทุกคนค่ะ ก็ประมาณหมื่นกว่า หลักๆ ก็หมื่นนี่แหละ หลักหมื่นเหมือนกัน ซึ่งแตกต่างที่ไทยมาก ไทยเนี่ย โอ้โห เป็นล้านๆ เลยนะคะ พี่น้องคะเนาะ นี่นะคะ สิ่งที่เห็นและตื่นตาตื่นใจคือนกพี่น้องค่ะ นกหลายขนาดนะคะ นกหลายแฮงเนาะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่ไทยเขาไม่นิยมกินนกกันนะทุกคนค่ะเนาะ ซึ่งนกกระยางขาวเนาะ บ้านแพรวาเอิ้นว่านกกระโยงนะพี่น้องค่ะ นกกระโยงขาว แต่ที่ไทยน่าจะเรียกนกกระยาง นกกระยาง นกกระยางขาวหรือเปล่า หรือนกกระจาบ บ่ฮู้คือกันนะคะพี่น้องคะ พี่ๆ FC อย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องแพรวาด้วยนะ ขอบคุณมากๆ นะคะทุกคนค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ในการที่ดูรถอัดฟางเนาะ สุดยอด สุดยอดนะคะพี่น้องค่ะ สุดยอดจริงๆ เนาะ นี่เลย โอ้โห โอ้ย อีพ่ออีแม่ที่อยู่ทางลาวนะ เบิ่งคลิปนี้นำเด้อ <laughs> ถืกรางวัลที่ 1 นะ อันดับแรกเลยอยากได้นะทุกคน คือรถอัดฟางนี่แหละ มากกว่ารถเกี่ยวข้าว เพราะว่าแพรวาได้มองเห็นเลยว่า อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะทุกคน ว่าการที่แบบว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ หน้าฝนจะลำบากมากๆ เพราะว่าเวลาที่ไปดู ไปอันนี้งัว เบิ่งงัวเบิ่งควายนะพี่น้อง เราต้องโดนน้ำคันเนาะ กัดเท้า กัดตีน กัดอีหยังเยอะแยะนะคะพี่น้องคะ ซึ่งมันก็แบบฝนตกรินน่ะ คืองัวเนี่ย มันจะไม่กินหญ้าที่มีน้ำอยู่แล้วเนาะ ไม่เหมือนควาย ควายก็จะทนฝนได้อยู่ แต่ทนแดดไม่ค่อยได้เนาะทุกคนคะ ซึ่งแตกต่างกับวัว วัวมันก็จะทนแดดได้ ทนฝนไม่ค่อยได้นะคะพี่น้องคะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ เป็นจั่งใดนะคะ ฮับชมฮับฟังกันไปแล้วเนาะ สำหรับการที่ได้เบิ่งรถอัดฟางนะคะพี่น้องคะ บอกได้เลยว่า สิ่งนี้คือสุดยอดและในการอุปกรณ์ทำเกษตรนะทุกคน เพราะว่าหลักๆ เลย แพรวาคิดว่าที่บ้านแพรวาเนี่ย สิ่งที่ต้องการเนี่ยก็คือรถอัดฟางนี่แหละ มากกว่ารถเกี่ยวข้าวนะทุกคนเนาะ พี่น้องคะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่นีก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ฮับชมฮับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวัสดี สบายดี